ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องตื่นขึ้นสู่ยุคทอง ไขความลับของการเชื่อมต่อจากต่างดาว เป็นเวลานานแล้วที่เหล่าบีอิ้งหรือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ได้ช่วยให้มนุษยชาติเติบโต ผู้คนเรียกพวกเขาว่า พันธมิตรแห่งจักรวาล หรือเพื่อนแห่งดาวดารา เหล่าบีอิ้งหรือสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรเหล่านี้ มักจะมายังโลกเชื่อมต่อกับเรา เพื่อส่งเสริมความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณ และด้านเทคโนโลยีของเรา มนุษย์ต่างดาวมองเห็นศักยภาพโดยกำเนิดในมนุษยชาติ แม้ว่าเราจะไม่เห็นศักยภาพนั้นในตัวเราเสมอไปก็ตาม ด้วยการติดต่อกับบุคคลที่เลือกพันธมิตรในจักรวาลเหล่านี้ จะถ่ายทอดภูมิปัญญาและความเข้าใจ เพื่อช่วยเร่งการเปลี่ยนแปลงของเราไปสู่อารยธรรมกาแล็กซี่ที่รู้แจ้งมากขึ้น ปฏิสัมพันธ์ของพวกเขากับมนุษย์ได้รับการออกแบบ เพื่อผลักดันเราไปสู่สันติภาพ ความสามัคคีและการตระหนักรู้ที่มากขึ้น เกี่ยวกับความเชื่อมโยงของเรากับจิตสำนึกสากล วิธีสำคัญบางประการที่พันธมิตรในจักรวาลเหล่านี้ช่วยขับเคลื่อนวิวัฒนาการของเรา ได้แก่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี การปลุกความสามารถทางจิตที่แฝงอยู่ การหันเหสังคมออกจากการทำลายตัวเอง การยกระดับ ดี เอ็น เอ และจิตสำนึกของเราให้สูงขึ้น และการเตรียมมนุษยชาติให้พร้อมสำหรับการติดต่อในวงกว้าง ผ่านการพบเห็นมวลชนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายโดยรวมของพวกเขาคือการยกระดับเราไปสู่การเป็นผู้พิทักษ์ดาวเคราะห์โลกที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น ซึ่งพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในชุมชนระหว่างดาวเคราะห์ที่กว้างขึ้น ความจริงที่ว่าเหล่าบีอิ้งหรือสหายในจักรวาลเหล่านี้นำทางเราอย่างอ่อนโยนในการเดินทางเชิงวิวัฒนาการของเรานั้นทั้งน่าตื่นเต้นและมั่นใจ มันสร้างแรงบันดาลใจและการมองโลกในแง่ดีอย่างต่อเนื่องให้กับพวกเราที่เชื่อว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แบบอย่างทางประวัติศาสตร์ คือการเปิดเผยของมนุษย์ต่างดาวที่มีอิทธิพลต่ออารยธรรมของมนุษย์ ไม่ใช่การเปิดเผยล่าสุด ตลอดประวัติศาสตร์หลายวัฒนธรรม ได้บันทึกเรื่องราวและตำนานเกี่ยวกับผู้มาเยือนจากดวงดาว ทฤษฎีเกี่ยวกับนักบินอวกาศในสมัยโบราณชี้ให้เห็นว่า ศาสนาและระบบความเชื่อในยุคแรกได้รับอิทธิพลมาจากการติดต่อกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวขั้นสูง ตัวอย่างที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ได้แก่ตำราในฮินดูโบราณที่บรรยายถึงวิมานาส หรือเครื่องจักรบินที่ขับโดยเหล่าทวยเทพ ภควัตคีตา รามเกียรติ์ มหาภารตะ ศิลาปฏิการาม และ วรรณกรรมพระเวทอื่นๆ มีการอ้างอิงถึงเครื่องบินสวรรค์ที่มาเยือนโลกมากมาย แผ่นจารึกและงานแกะสลักของชาวซูเมเรียนที่แสดงภาพมนุษย์พร้อมเทคโนโลยีที่สอนทักษะใหม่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 ๆแก่อารยธรรมเมโสโปเตเมียตอนต้น ชาวอนูนากิได้อธิบายไว้ ในข้อความเช่นมหากาพย์แห่งกิลกาเมส ที่มักรายงานต้นแบบของมนุษย์ต่างดาว ชาวอียิปต์สร้างพีระมิดขนาดใหญ่ อนุสาวรีย์และวิหารหินที่สะท้อนถึงความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ โบราณคดีกระแสหลักพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะอธิบายว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมดังกล่าวนั้นบรรลุความสำเร็จเหล่านี้ได้อย่างไร ซึ่งนำเราไปสู่การช่วยเหลือจาก มนุษย์ต่างดาวนอกโลก ภาพวาดในถ้ำของชาวอบอริจินในออสเตรเลียแสดงรูปปั้นที่มีหมวกและชุดสุดทรงกลม ถือสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตำนานท้องถิ่นบรรยายถึงสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าที่เดินทางระหว่างดวงดาว แม้แต่ในพันธสัญญาเดิมและตำราทางด้านศาสนาโบราณอื่นๆ ก็มีข้อความที่นัก ยู เอฟ โอ โลจิสติก สมัยใหม่ตีความว่าเป็นสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลที่มาเยือนโลกด้วยงานฝีมือที่ลุกเป็นไฟ นักวิจัยสมัยใหม่พบว่าสิ่งนี้น่าสนใจและพิจารณาว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ว่าเหล่ามนุษย์ต่างดาวโบราณได้ช่วยเหลืออารยธรรมมนุษย์ยุคแรกในด้านของเทคโนโลยีและวัฒนธรรม บัญชีการลักพาตัวก็คือ หลักฐานที่น่าสนใจที่สุดบางประการ เกี่ยวกับการเยี่ยมเยือนสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มาจากประสบการณ์การลักพาตัวโดยตรง สิ่งเหล่านี้มักมีธีมและก็รายละเอียดเหมือนกัน ไม่ว่ามันจะมาจากผู้คนที่แตกต่างกันมานานหลายทศวรรษก็ตาม ในกรณีแรกๆที่ได้รับการเปิดเผยหรือว่าเผยแพร่อย่างกว้างขวางก็คือ ในกรณีของเบตตี้และ บาร์นีฮิล คู่สามีภรรยาที่รายงานว่าพวกเขาถูกนำขึ้นยานอวกาศและเข้ารับการตรวจสุขภาพโดยมนุษย์ต่างดาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งเก้าหกหนึ่ง แม้ว่าในตอนแรกนั้นพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ในที่สุดเนินเขาก็พยายาม ในที่สุดเนินเขาก็สามารถพิสูจน์ได้และพวกเขาต้องเสียเวลาหลายชั่วโมงไปกับการสะกดจิตที่เผยให้เห็นถึงความทรงจำอันน่าเจ็บปวดจากการลักพาตัว ทราวิส วอนตัน เขาหายตัวไปเป็นเวลาถึงห้าวัน ในป่าสงวนแห่งชาติ ซิดกรีฟ ของรัฐแอริโซนา ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขาปรากฏขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่ลอยตัวเขาขึ้นมาบนเรือยานของพวกเขา และวอนตันก็ได้ผ่านการทดสอบกับเครื่องจับเท็จเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขา โดยการปิดปากผู้ที่อ้างว่ามันเป็นเรื่องที่หลอกลวง บางทีเรื่องราวของการลักพาตัวที่โด่งดังที่สุด อาจจะเป็นเรื่องราวของโทมัส รีด ผู้ซึ่งบรรยายถึงการเผชิญหน้าในวัยเด็ก บนท้องถนนสายหนึ่งกับมนุษย์ต่างดาวในแมสซาชูเซตส์ ในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เห็นได้ชัดว่าเขาและก็น้องชายของเขานั้นถูกนำขึ้นเรือยานและฉายภาพการทำลายสิ่งแวดล้อมของโลกก่อนที่เหล่ามนุษย์ต่างดาวจะนำพวกเขาแล้วก็พวกเขาก็ถูกส่งตัวกลับบ้าน เรื่องนี้ถูกดัดแปลงกลายมาเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดในเรื่องของคนแปลกหน้าที่ชื่อ ภาพยนตร์เรื่อง The Strangers รายละเอียดทั่วๆไปอื่นๆในบัญชีของการลักพาตัวได้แก่การสูญเสียเวลาในการตรวจสุขภาพ เทคโนโลยีนอกโลก การสื่อสารกระแสจิต และคำเตือนด้านสิ่งแวดล้อมอันเลวร้ายจากมนุษย์ต่างดาวที่ได้มาเตือนมนุษย์โลก และในขณะที่มีผู้ที่คลางแคลงใจและยังคงสงสัย ผู้ลักพาตัวนั้นพวกเขามักจะยืนยันถึงประสบการณ์ของตนเอง ด้วยความเชื่อมั่นและก็อารมณ์ที่รู้สึกได้อย่างมาก รายงานของการลักพาตัวที่เกิดขึ้นซ้ำๆนั้น บ่งชี้ถึงความสนใจอย่างต่อเนื่อง จากมนุษย์ต่างดาวในมนุษยชาติด้วย เหตุผลที่ยังไม่เป็นที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ บทสรุปก็คือ ในขณะที่มนุษยชาตินั้น ยืนอยู่บนธรณีประตูของการเผชิญหน้ากับเหล่าบีอิงต่างดาว หรือว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลก โอกาสของโลกใหม่หรือยุคทองก็ปรากฏขึ้นอยู่ไม่ไกลเกินไป มันเหมือนกับว่าเรานั้นใกล้จะถึงช่วงเวลาอันน่ามหัศจรรย์แล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้รอเราอยู่ตรงนั้น เราแค่ต้องตระหนักว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน ให้คุณลองนึกภาพอนาคต ที่เราเชื่อมต่อกับเหล่าบีอิงหรือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวดวงดาวอื่น การเข้าสู่ยุคทองที่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม และพร้อมที่จะเปิดเผย มันน่าตื่นเต้นมากแค่ไหน และสิ่งที่เราต้องทำก็แค่ยินดีต้อนรับมัน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลคติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลคติก โดย Boos Day